สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายแบงค์ พาแบงค์เดินออกกำลังกายนะครับ หากินเลาะแข้งหัวอีกคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เฮียยง หากินแต่เลาะแข้งหัวได้นี่สู้มือ <laughs> ไปหม่องอื่นบ่ได้ ฮะ ไหน บ่ได้กินดอกหน่อไม้
ผมมีหน่อไม้ให้เขาไปกินข้างในไปกิน
เอ้ยแซ่บหลาย
หมอลูกสาวสิมามื้ออื่นนะ
บ่
อีก็เลยว่าอย่ามันกินหน่อไม้
บ่กินดอกหน่อไม้ บนสูบน
นี่เดี๋ยวนี่ใบควายนี่เดี๋ยว
บ่กินดี กินแต่หาอ่อนๆแซ่บ
บนสูงๆเนี่ยทางพุ่น
ๆหาแต่หมองแซ่บๆเดี๋ยวกินเลาะบ้านนะพี่น้องเอ้ยกินกอไผ่อ่อนๆแซ่บๆแล้วมานี่ มากับน้องเล็กนะครับน้องเล็ก มากับผู้สาวเพิ่น บนสูงลูกบนสูงเร็ว ลาเอาลูก <coughs> กินหลายเสียบหลายครับพี่น้องเอ้ยกินหลายเสียบหลายกินหน่อยเสียบหน่อย ตอนนี้ก็ยาก็เดินเลาะ ป่าหญ้า เลาะป่าเขาเราพี่น้องเอ้ย แม่งย่างซาๆนะลูกถาพ่อเนี่ย น้องเล็กก็ตามมาแล้วครับ มานี่นี่เลยมา นี่จะไปร้อยหญ้าเขาลูกจะไปร้อยหญ้าเขา เอา ยืนเลาะกินแข้งหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย มุ้ยมองไปครับ
อึดหยาครับผม
<laughs> อึดหญ้าแห้งหญ้ากับหญ้าเพิ่นเนาะครับไม่แม่นหญ้าผมเนาะครับ <laughs> ไม่ใช่หญ้าแบงค์นะครับ <laughs> หญ้า
อย่านะครับอย่ากินหญ้าเขานะ
อยากกินหญ้าเขานะลูก แซ่บบ่มื้อนี้ย่างเลาะทงเลาะปลาแล้วมื้อนี้ เดินเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง กินหญ้าไปนำทางครับโอ้ เปลี่ยนอาหารเนี่ยครับมื้อนี้ วันนี้มาเปลี่ยนอาหารนะครับเป็นหญ้าอ่อนๆนั่นเอาแบ่งแซ่บ เดินไปเรื่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆโอ้ยถาพ่อในลูกย่างน้ำประทัน ถากันแน่เว้ย หากินแต่เลาะบ้านนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่มีที่ไป ย่างสาๆนะลูกบนสูงกินบอกก็ไผ่ เฮ้ยแซ่บ นั่นมา นะช่วงนี้ก็มาถึงสวนที่เราจะมากินแหละครับพี่น้อง เปลี่ยนอาหารรสชาตินะครับผม แดดอ่อนๆนะครับพาลูกบ่าวมากินหญ้าครับ เอ้ย ดูควานอ้วนครับไม่ยอมลงแล้วนะครับควานอ้วน
เหนื่อยครับเหนื่อย
เบิ้งพุ่นนะเพิ่งก็กินเซ้ยแหละครับแสบหลายเอ้ยหยาคำใหญ่ๆ เอาแบ่ง ก็กินคำใหญ่เว้ยมาแบ่งมานี่เร็วลูกหลานเร็วมา แบ่งมา แบ่งเอ้ย มาลูกหลานมานี่นี่มานี่เร็ว มาพี่งามมานี่งามเร็วเร็วเร็วมา นี่เร็วนี่ เงาเงาเงาลูกเงาเงา นานๆทีครับได้ออกนอกสถานที่มากินหญ้าอ่อนๆ กินหลายเสียบหลายพี่น้อง กินหลายเสียบหลายกินหน่อยเสียบหน่อย
เอาเร็ว
พุ่นนะครับเพิ่นเราเอาเลยครับเอ้ยมันไม่เคยพอจักเทื่อครับ วันนี้ว่างนะครับวันนี้ว่างเลยพา ลูกชายมาเล็มหญ้าแถวแถว ข้างทางบ้างครับกินขางหัวเน่บ้างเทื่อครับโอ้ย วันนี้วันว่างนะครับวันว่าง พาลูกชายออกเดินเที่ยวเดินเล่นครับเดินออกกำลังกายกินหญ้าครับ นะครับ
เอา
รอสักครู่นะครับเอ้ยกินหลายเสียบหลายลูก <coughs> เอาละแพะบ่กินติเฮ้ยนี่ ฮะ แม่นบ่ ดูครับหันหน้าไปตรงนี้แล้วนะครับ หญ้าอ่อนบ่มักบ่ <laughs> น้องเล็ก เล็กกินสบายใจเฉิมเลย ลูกชายผมกับบนบ่มักหญ้าตัวนี้บ่ผุนไปเล่มหญ้าตัวผุนมากินหญ้าตัวนี้ไปกินตัวผุนครับนี่ เอา ตัวผุนมันแสบกว่าติลูก อยู่เล็กกินครับหลับตากินเลยครับเบิ่งปล่อยแพะออกมาอีกอยู่โว้ย อากาศยามเย็นกินหญ้าแซ่บแซ่บ แซ่บบ่แบ่ง ดูหญ้านะครับเขียวขจีนะครับ หลังอ่อนเลยนะครับหญ้า น้องเล็กเราก็ไม่สนใจนะครับต่างคนต่างหันหลังหันดากให้กันละครับพี่น้อง โอ้ยแบบใดหน่อยเนาะ ผู้บ่าวก็บ่สนใจผู้สาวเลยครับ ผู้บ่าวก็กินอย่างเดียวเลย กินหลายสิย่อยซะได้เนาะ <laughs> กินหลายเสียบหลายครับเบิ่งพุ่นนะ นานๆทีครับแล้วปล่อยมากินหญ้าอ่อนๆนะครับ กินอย่างแสบอย่างนัวเลยครับมื้อนี้ ควานอ้วนก็ลงแล้วครับปล่อยเต็มที่ครับล่ะเอาเต็มที่เลยขึ้นปะ นี่ก็กินเต็มที่ หูกลาง หูกลาง <laughs> ได้ยินเสียงไปห้องขึ้นว่าหูกลางเลยหอบเอา บ่กินพ่อพาไปเฮือนได้ลูก <laughs> ได้ยินเพื่อนร้องครับ ไม่รู้ตัวไหนร้องครับโอ้ยหูกลางเลยครับ เบิ่งมันเห็ดคือได้ครับ <laughs> โอ้ยเนาะ ไม่สนใจแล้วนะครับกินอย่างเดียวกินต่อครับ หญ้า เอา กินดีลูกกินพอกินแล้วพอกินเนี่ยพอได้อิ่ม อร่อยจังประหลัดบอกเพื่อนว่า <laughs> ฟาบฟาบ <coughs> เบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ด เฮ้ กินแสบกินนัวนะครับมื้อนี้ ย่านงัวก็ย่าน <laughs> นู่นนะครับฝูงวัวนะครับฝูงวัวนะครับแบงผมกลัวครับ <laughs> ลูกชายผมหยานงัวนะครับ <laughs> นักเลงหยานงัวนะครับ <laughs> โอ้ย ใช่ครับ <laughs> มีทั้งแม่มีทั้งวัวเลย โอ้โห ดูไปไม่นอนนะครับนู่นก็แพะนะครับ <laughs> เบิ่งลูกไส้กับหูกลางครับโอ้จะเด่นที่ฝนยานครับโอ้ย อย่างนี้ต้องมากินทุกวันนะครับให้ชินแมมเลยวันนี้ <laughs> ให้ชินเลยนะครับเนี่ย ต้องมาเลี้ยงให้เป็นเพื่อนให้รู้นะครับให้ได้ชิน อย่างนั้นไม่ชินแน่เลยนะครับ เห็นกันทีไรหูกลางทุกทีนะครับ <laughs> จะใส่เกียร์หมาทุกที โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ